สวัสดีจ้า พบกับรายการ pollamueng cool cool วันนี้พิธีกรสุดหล่ออาจารย์อู๋คนเดิม จะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการออมและการลงทุน กับอาจารย์สาวสุดสวยสุดน่ารัก อาจารย์ปราง เชิญรับชมได้เลยจ้า
ครับคุณปาง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับที่ได้ออกเป็นครั้งที่สอง
ก็ดีใจค่ะที่จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนการเงินค่ะ
อะไรครับทำไมการวางแผนการเงินถึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับผม
คนเราอะต้องใช้เงินนะคะทุกช่วงจังหวะเวลาเลยไม่ว่าจะตั้งแต่เกิดนะคะเรียนหนังสือทำงานอยากมีครอบครัวอยากมีบ้านนะคะแล้วก็พอวัยกลางคนเนี่ยอยากจะปลดภาระหนี้พอวัยชราเกษียณเนี่ยก็ต้องใช้เงินในการดูแลรักษาสุขภาพอะค่ะ
แล้วทำไมในหลักสูตรของการศึกษาไทยถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องการวางแผนการเงินครับผม
เอาหลักสูตรของไทยในปัจจุบันนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานทางด้านการวิชาการเนาะเลขคณิตภาษาไทยฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นในส่วนของวิชาเศรษฐศาสตร์แต่อาจจะมีไม่เยอะหรือว่ามันเป็นการยากที่จะสอนให้เข้าใจได้ง่ายๆอะค่ะ
คุณปาครับผมเจอบทความหนึ่งเขาบอกว่าการออมเงินเฉยๆมันจะไม่มีประโยชน์เลยมีทำให้เงินเสียผลประโยชน์จริงไหมครับเพราะอะไรเลยครับ
ค่ะเอ่อลองนึกดูนะคะตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจานละเท่าไหร่เอ่ย
อืม
บางห้างอาจจะจานละสิบห้าบาทนะคะถ้าวัยสักประมาณสี่สิบห้า ยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจากอัตราเงินเฟ้อเนาะเพิ่มจากสิบห้าบาทกลายเป็นห้าสิบบางร้านถึงหนึ่งร้อยนะคะหมายความว่าค่าเงินเราเนี่ยลดลงถ้าเราทิ้งไว้เงินไว้เฉยๆเนี่ยสักห้าปีสิบปีเนี่ยค่าเงินที่เราเก็บไว้สักร้อยนึงเนี่ยก็จะลดลงในอนาคตค่ะเพราะว่าเป็นภาวะของพลังเงินเฟ้อค่ะ
แล้วคุณปามีวิธีแนะนำไงครับว่าจะเก็บเงินออมให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับถ้าสมมติเอาสองหมื่นบาทเป็นหลักนะครับ
ง่ายๆนะคะถ้าเงินเดือนสองหมื่นเราลองนึกดูถ้าสมมติเดือนนึงเราใช้จ่ายเดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แล้วลองคิดสภาพถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีงานทำนะตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเกณฑ์มาตรฐานที่เราควรจะมีเงินเก็บไว้คือสามถึงหกเดือน
อืม
นะคะก็คือถ้าสมมติว่าเรามีเงินเดือนสองหมื่นเราใช้จ่ายเดือนละหนึ่งหมื่นเราควรมีเงินสำรองที่สามหมื่นถึงหกหมื่นบาทนะคะส่วนการออมเนี่ยขั้นต่ำนะคะจะต้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สมมติเรามีเงินเดือน สองหมื่น นะคะขั้นต่ำที่เราออมต่อเดือนก็ควรจะเป็น สองพัน บาทขึ้นไปค่ะต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะเป็นในการลงทุนแล้วก็เก็บออมเงินในอนาคตนะคะที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องสภาวะเงินเฟ้อเอ่ยแล้วก็เงินใช้ยามเกษียณในอนาคตนะคะ
แล้วคนเงินเดือนสองหมื่นจะมีโอกาสมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านไหมครับ
ร้อยล้านพันล้าน
อ่า
อาจจะได้ค่ะแต่ต้องดูก็อาจจะต้องมีการลงทุนนะคะแล้วก็หารายได้เพิ่มอันนี้คือจะต้องมาทำงบ
ต้องทำยังไงครับ
ประมาณส่วนบุคคลค่ะงบการเงินส่วนบุคคลมาดูว่าเราขาดเหลือบกพร่องตรงไหนอยากจะเติมตรงไหนนะคะแล้วก็จะมีการคำนวณที่ว่าถ้าลงทุนเราถึงเป้าหมายห้าล้านสิบล้านอะไรเท่านี้เราจะต้องลงทุนเดือนละเท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะอัตราผลตอบแทน
อ่าดูไว้นะครับมนุษย์เงินเดือนมีโอกาสที่จะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับก็ถามหน่อยครับทำไมคนเราเก็บเงินไว้เฉยๆแต่เยอะมากๆเลยมันจะสูญเสียโอกาสอย่างไรครับผม
ก็อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นเนาะมันจะเป็นพลังของเงินเฟ้ออะค่ะถ้าสมมติเราเก็บเงินไว้นะวันนี้ร้อยบาทอนาคตห้าปีสิบปีเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะคะอย่างเช่นที่เรากินก๋วยเตี๋ยวตอนเด็กๆเนี่ยชามละสิบห้าบาทณปัจจุบันเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยในห้าปีถึงสิบปีข้างหน้าเนี่ยอัตราเงินเฟ้อมันจะทำให้ค่าเงินนะคะลดลงค่ะเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อของค่ะ
และเราจะชนะเงินเฟ้อได้อย่างไรครับถ้าเกิดเก็บเงินก็ไม่ได้ลงทุนก็มีความเสี่ยงอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อาจจะมีการแบ่งพอร์ตการลงทุนนะคะอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกว่าเราควรจะมีเงินออมและลงทุนเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่เรามีนะคะเราก็อาจจะนำไปลงทุนนะคะในความเสี่ยงต่ำกลางสูงแล้วแต่ระยะเวลาการวางแผนการเงินค่ะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการใช้เงินในระยะสั้นอย่างเช่นสามปีนะคะเราก็อาจจะลงทุนในความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลเนาะที่ว่ามีความเสี่ยงต่ำมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังพอมีเวลาอย่างเช่นห้าปีนะคะแล้วก็จะลงทุนในความเสี่ยงปานกลางค่ะอย่างเช่นหุ้นแล้วก็ผสมหุ้นกู้ไปนะคะส่วนถ้าเรามีระยะเวลาในการเก็บเงินที่ยาวสิบปีขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลงในความเสี่ยงสูงได้อย่างเช่นเพิ่มหุ้นมากขึ้นนะคะเพิ่มลดเงินทุนกู้ลดลงพันธบัตรรัฐบาลลดลงอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นการจัดพอร์ตตามความต้องการของคนได้ค่ะ
คุณบางครับถ้าเกิดจะมีโอกาสฝากถึงท่านผู้ชมที่เขาเริ่มจะออมเงินกับเริ่มที่จะลงทุนนะครับจะบอกเขาอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะอันดับแรกนะคะต้องตรวจสุขภาพการเงินของเราเองค่ะอย่างเช่นเอออยากจะเริ่มตั้งแต่เก็บรายรับรายจ่ายว่าเดือนนึงเนี่ยรายรับรายจ่ายเราเท่าไหร่แล้วก็หักออกมาเป็นเงินเก็บที่เหลือนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราได้รายรับเนี่ยเราควรจัดการเงินเก็บไว้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เหลือเราก็ใช้เพื่อความสบายใจแล้วบริหารจัดการค่ะเงินออมและลงทุนของเราเนี่ยไปยังพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่ต่ำกลางสูงนะคะหรือว่าการลงทุนที่ปลอดภัยอย่างเช่น การนำเงินเนี่ยไปลงในสะสมทรัพย์ประกันซึ่งประกันเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะคะในสินทรัพย์ทางการเงินที่สามารถเก็บออมนะคะแล้วก็ลงทุนได้นะคะซึ่งประกันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นประกันชีวิตแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเอ้ยทำประกันชีวิตไว้ทำไมประกันก็คือประกันเงินต้นที่เราจะไม่หายแต่ถ้าสมมติว่าเราไปลงพวกตราสารหนี้ตราสารทุนอะไรหมดแล้วเนี่ยเงินต้นเราอาจจะมีสิทธิ์หายได้นะคะ
สุดท้ายแล้วการออมกับการลงทุนนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญสุดๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถามหน่อยครับเงินซื้อความสุขไม่ได้จริงไหมครับ
เออ ไม่ไม่รู้ว่าสำหรับฟังสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมันซื้อความสุขได้
อ๋อที่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นการพักผ่อนอย่างทางใจทางอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินอะไรค่ะ
อ๋อ มันมีอะไรบ้างครับที่ไม่ต้องใช้เงินแนะนำเลยครับ
วิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายวิ่งเพื่อสุขภาพของเราอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เขาเป็นสายนักวิ่งนะครับเป็นคนที่วิ่งออกกำลังกายหุ่นถึง
ค่ะ
firm มากๆครับท่านผู้ชมอยากติดตามคุณปางนะครับได้ทางช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็จะมี Facebook ชื่อนภวรรณผู้วรนะคะแล้วก็นภวรรณปางค่ะ
ก็ขอขอบคุณปางมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมได้ทั้งความสนุกสนานความบันเทิงนะครับและที่สำคัญนะครับได้เจอความน่ารักความสดใสความสวยเซ็กซี่ของคุณปางนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด subscribe นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาสาระความบันเทิงจากอาจารย์สุดน่ารัก วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ อี พี หน้ามีอะไรเตรียมรับชมได้จ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ รักสุดใจอย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
<laughs>